พระรูปนันทาเถรี ภิกษุณีผู้หลงในรูปงามของตน จนไม่กล้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
พระนันทาเถรี เอตทัคคะในฝ่ายผู้เพ่งด้วยฌาน พระนันทาเถรีเป็นธิดาของพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางมหาประชาบดีโคตรมี เป็นกนิษฐาภคินีของเจ้าชายนันทะ พระนามเดิมว่านันทา แต่พระนางมีพระสิริโฉมงดงามยิ่งนัก น่าทัศนา น่ารัก น่าเลื่อมใส พระประยูรญาติจึงพากันเรียกว่ารูปนันทาบ้าง อภิรูปนันทาบ้าง ชนปทกัลยาณีบ้าง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะผู้นับเนื่องเป็นพระเชษฐาของนาง เสด็จออกบรรพชา ได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าแล้ว เสด็จมาโปรดพระประยูรญาติ ณ พระนครกบิลพัส เทศนาสั่งสอนให้ได้บรรลุมรรคผลตามวาสนาบารมี ทรงนำพาสากยะกุมารทั้งหลาย มีพระนันทะ พระราหุล และพระภัททิยะเป็นต้นออกบรรพชา ครั้นการต่อมา พระเจ้าสุทโธทนะมหาราชพุทธบิดา เสด็จเข้าสู่พระนิพพานแล้ว พระนางมหาประชาบดีโคตรมี พระมารดา และพระนางยโสธรา พิมพา พระนารดาของพระราหุล ต่างก็พาสากิยกุมารีออกบวชในพระพุทธศาสนาด้วยกันทั้งสิ้น นางจึงมีพระดำรัสว่า เหลือแต่เราเพียงผู้เดียว ประหนึ่งไร้ญาติขาดมิตร จะมีประโยชน์อะไรกับการดำรงชีวิตในฆราวาสวิสัย สมควรที่เราจะไปบวชตามพระประยูรญาติผู้ใหญ่ของเราจะประเสริฐกว่า เพราะรักญาติจึงออกบวช เมื่อพระนางมีพระดำริดังนี้แล้ว จึงจัดเตรียมผ้ากาสาวพัสเสด็จไปสู่สำนักพระมหาประชาบดีโคตรมีเถรี กราบแทบเท้า กล่าวขอบรรพชาอุปสมบท พระเถรีก็โปรดให้บรรพชาตามปรารถนา แต่การบวชของพระนางนันทานั้นมิใช่บวชด้วยความศรัทธา แต่อาศัยความรักในหมู่ญาติจึงออกบวช ครั้นบวชแล้ว พระรูปนันทาเถรีได้ทราบว่าพระพุทธองค์ทรงตำหนิติเตียนเรื่องรูปกาย จึงไม่กล้าไปเฝ้าพระศาสดาเพื่อรับพระโอวาท เมื่อถึงวาระที่ตนจะต้องไปรับโอวาท ก็สั่งให้ภิกษุณีรูปอื่นไปรับแทน พระบรมศาสดาทรงทราบว่าพระนางหลงมัวเมาในพระสิริโฉมของตนเอง จึงตรัสรับสั่งว่า ต่อแต่นี้ภิกษุณีทั้งหลายต้องมารับโอวาทด้วยตนเอง จะส่งภิกษุณีรูปอื่นมารับแทนไม่ได้ ตั้งแต่นั้นพระรูปนันทาเถ